บอลตรงนี้ครับแย่งกันอยู่ ตรงนี้ยังจะดีทางด้านแพทย์นคร โคตรเหงา ไม่เหมือนเมื่อวานเลยเอาตรงนี้โต้งธนาเศรษฐ์ ตั้มฝากแอป มนเทียน อิสมาเอลตามได้ครับวางมาแฮรุนดอเลาะลูกนี้สกิดไม่ผ่านตาย ประธานวางมาลูกนี้ให้อ้ามจีบวงสเกียวครับแต่พลิกซ้ายมา สาธิตเจอกับอาร์มสุรศักดิ์ ตัดทิ้งออกหลังครับแม่งโคตรดีอะ
สวยสวยพี่
อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับ เป็นคนนักคิก แอปมนเทียนฝากที่สาธิตโดนอิสมาเอลตัด ไม่ดีครับอ่ะตายประธานใส่ลูกนี้ครับ
เอ อสวยสวยสวย
วางบอลขึ้นมาตรงนี้ บางชี้ฝากมาบางแฮรุ่นลูกดีจริงครับแล้วโอ้โห ต้องชมครับบอยบ้านแคครับตัดได้ฮะ
สวยสวย
โอ้ได้ต้องชมทางด้านอ้ามจีนวงไส้เกียวด้วยครับ อาจจะด้าน
หาคู่หาคู่หน่อยดูคู่หน่อย
คุยพยาบริกุล นะออกมาบังตัดได้ครับลูกนี้ทำให้ยิงยากครับ
หาคู่หาคู่หน่อยหาคู่เลย
บอลจะอยู่ที่ทางด้านอิสมาเอลครับ
ตามมาตามมาตามมา
อิสมาเอล ยัดเสาแรกโอ้โหโชนคาน อย่างได้ลูกนี้แพนนกร ฝากมาจังหวะนี้ครับบอลที่ทางด้าน ยูโซออกซ้ายครับผู้ใหญ่ร้อง เอา ซ้าย ฝากนี่นั่นอิสมาเอล ไม่เหงาเลยอ่ะ เอาละครับ ไพโซ มาครับไพโซภูสมบัติครับขยับขวาครับอิสมาเอลวางลูกนี้ติดทางด้านมนเทียนเกียงไกรชัยพรนะ โอ้โหนี่แหละฮะทางด้านอิสมาเอล
กลางหน่อยตั้มกลางหน่อยตั้มกลางหน่อย
บอลยังอยู่ที่ทางด้านอิสมาเอล ย้อนมาครับ ผู้ใหญ่ทั้ง ย้ำมาทางเดิมครับติดอ้ำ ลูกนี้สาธิตโอ้โหลั่น อย่างได้อยู่แดนกลางครับ ไพโซโดนเกี่ยวครับ แอปบนเทียนลูกนี้ไปเกี่ยวจากด้านหลังครับ บอลยังอยู่ที่ทางด้าน พยัคฆ์ลิเกครับ อิสมาเอล ฟรีคิกสวยๆนี่มาหลายลูกแล้วทางอิสมาเอลครับ ยืนคู่กับทางด้านเจ้าอาร์มสุรศักดิ์ครับ มีไพโซซ้ายครับไม่ให้แน่ อิสมาเอลปั่นลูกนี้ติดโอ้ยดูโต้งหน่อย ดูโต้งธนาเศษหน่อยครับเต็มหน้าผากอะ โอเคครับเห็นเซ นะครับเราก็ตกใจนะครับ เรามีกติกาอยู่ว่านะเรา safety first นักกีฬา นะครับไว้ก่อนนะ ไม่ว่าในกรณีใดๆนะครับฝ่ายไหนจะได้รับ
ไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย
ฝ่ายไหนจะได้ลุกนะครับเราจะเป่าหยุดเกมทันทีนะครับ ไม่มีอยู่ในกติกาสมาคมฟุตบอลนะแต่ว่าเราตั้งขึ้นเองครับ เพื่อ save นักกีฬานะครับที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับ ชมรมคนรักฟุตบอลสายบุญครับเพื่อสังคมนะครับ เอาละครับบอลจังหวะนี้ครับไพโซจะไขว้เล่นยาก แล้วอ้ำครับตากตัวไกลลูกนี้ครับผู้ใหญ่ร้อง ลูกนี้ครับโดนเป็นชอลิเพียงเลยฮะ ขยับได้เท่านี้ ณัฐวุฒิ ขยับมาบางชี้ณัฐวุฒิเมฆเลือน ตีติด จะเอาแฮนด์บอล ไม่ให้ครับโต้งธนาเศรษฐ์ลูกนี้เจอดักไว้ครับโต้งธนาเศรษฐ์
ฟาวฟาวพี่ฟาวฟาว
ได้ฟาวครับทางด้าน TNFC บางชี้อะไรงงครับบางชี้งงครับโอเคถอยฮะ ห่างแอเรียด้วยครับกดบอลเล่นเร็ว อ้ำ ตั้มศักดาอินทโชติ ขยับซ้ายมาครับมนเทียนเปิดติดอาร์มสุรศักดิ์แล้วอิสมาเอวางตัดบังแฮลุน
มึงดูช่างภาพกูบอลลงซะก่อนเด้เป็นไง